สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับพบกับน้าอูฟิชชิ่งอีกแล้วครับนะตามที่สัญญาครับ วันนี้น้าอูก็นี่ครับ อ่าเป็นเรือคายัก Feel Free นะครับ รุ่นลัว สิบเอ็ดจุดห้า นะฮะเป็น ลำใหม่ของน้าอูแล้วก็เป็นลำแรกฮะลำแรก ของน้าอูเลย วันนี้น้าอูก็อยู่ที่อ่างรัชโลทรครับ ก็มาพายเรือเล่นครับ วันนี้มา ลองเรือใหม่ครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็แดดแรงครับ เมื่อคืนฝนตก เมื่อวานฝนตกหนัก วันนี้ก็จะร้อนไว้นิดนึง เดี๋ยวติดตามรับชมครับ เดี๋ยวน้าอูขอเวลาเอา เรือลงก่อน เพราะว่า ใช้ใช้เวลานิดนึงค่อนข้างหนัก ติดตามรับชมครับกับน้าอูฟิชชิ่ง อ่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า ในการพายเรือในการ จะลงตกปลานะครับ ต้องนะฮะมีชูชีพนะครับ อ่า เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวน้าอูขอตัวเอาลากเรือลงไป ในน้ำก่อน เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงการพายเรือคายักของน้าอูครั้งแรก ติดตามรับชมครับ และนี่ครับน้าอูก็ นะลองพายดูละ ก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับเรือเท่าไหร่ เพราะว่า ยังใหม่อยู่เนาะ ก็ถือว่าโอเคครับโดยรวม พายง่ายเบาสบายครับ อ่า อ่าขาเลอะ <laughs> ก็ยืนได้ครับยืนได้ปกติเลย สำหรับเรือตกปลาก็โอเคครับ เอ๊ะเดี๋ยวต้องเอาเอามาอุด อ่า เนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราลองพายดูครับว่าจะเป็นยังไงก็ ถือว่า เดินได้ครับยืนได้ก็โอเค อ่าพายง่ายครับ เบา อ่า เดี๋ยวเราลองทำท่าดูครับลองทำท่าดู เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับเพราะว่ามันไกล อ่าเดี๋ยวเราลองพายไปทางนู้นดูเดี๋ยวเราพายไปทางนู้นดู อ่าเรามีหางเสือเรามีหางเสือฮะเรามีหางเสือ ครับตอนนี้น้าอูก็มาอยู่ที่ กลางกลางเวิ้งน้ำนะฮะเวิ้งเวิ้งน้ำ ก็ ลองทดลองครับน้าอูก็ นั่งเรือครับ รัว สิบเอ็ดจุดห้า มากับตากล้องสองคนครับ <laughs> ก็เป็นเรือที่ พายง่ายครับพายง่ายก็ไม่กินแรงเท่าไหร่ก็สบายๆครับ ก็ลองน้าอูก็ลองยืน ตีปลาตีอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยโค้งฮะก็ถือว่าโอเคครับน้าอูชอบเลยนะฮะมีหางเสือด้วย <laughs> พายง่ายครับพายง่ายนี่แล้วตอนนี้น้าอูก็อยู่กับตากล้องสองคนครับบนเรือ นะฮะ ชูชีพก็ให้ตากล้องเขาเป็นคนใส่มาเดี๋ยวน้าอูถ่ายให้ดูนี่ นี่ฮะ นี่ครับ ก็ลองดูครับมาสองคน ก็เรือก็ระดับปิ่มปิ่มน้ำเหมือนกันนะก็น้ำไม่เข้าครับไม่มีน้ำเลย นะสบายสบายครับ เดี๋ยวเราอูถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ ก็มีนานานักตกปลาเหมือนกันครับแต่ตรงนี้ไม่มีนักตกนานานักตกปลานะฮะเราก็เลยลงเรือตรงนี้ กลัวเดี๋ยวก็ไปรบกวน นานาตกปลาเขาอ่ะตากล้อง อ่านะ พายเรือพายหน่อยมีนะนะเรือพายหน่อย อันนั้นระดับ professional เราพายแข่งกับเขาไม่ไหวหรอก น้ำใสครับน้ำใสสบายสบายปลาขึ้น จิบน้ำดีครับปลาจิบน้ำเยอะมากเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ วันนี้มาดูทีท่าก่อนครับมาดูทีท่าก่อนว่า จะเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าน้าอูมานี่เดี๋ยว มาลองดูเดี๋ยวลองพายไปตรง ที่มันมี รกๆ นะฮะนานานาเขาบอกว่าคนขยันเขาไม่มากันหรอกครับที่นี่ <laughs> นะครับก็วันพักผ่อนเนาะสบายๆครับก็มาพายเรือเล่นมา ชิวๆกับบรรยากาศนะฮะบางคนก็มาตั้งแคมป์ตกปลามา พักผ่อนกับครอบครัวครับหลังจากทำงานเหนื่อยๆมาเดี๋ยวติดตามรับชมครับเดี๋ยวน้าอูพาไปดูเรื่อยๆฮะดูบรรยากาศ ชิวๆไป ไปครับ ร้อนครับน้าอูเข้าฝั่งแล้วไม่ไหวร้อนร้อนร้อน ก็ เรือนั่งสองคนครับ <laughs> สนุกสนานกันไปฮะเดี๋ยวไป เราก็ขึ้นกันดีกว่าครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนละ เราแค่มาวันนี้ลองมาลองพายดูฮะมา ลองดูว่า จะเป็นยังไงวันนี้ สรุปแล้วก็ดีครับนั่งสองคนได้พายง่าย พายฉิวเลยสู้ลมดีครับลม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไปครับเดี๋ยวน้าอูขออนุญาตเก็บเรือละเดี๋ยว ไปเจอกันข้างบนดีกว่า ครับก็จบไปแล้วนะครับมาสำหรับการทดสอบเรือวันนี้ ของน้าอูนะฮะก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยครับเดี๋ยวคราวหน้ามานี่เดี๋ยวลองไล่ตีปลาช่อนปลาชะโดใน คลองเขาดูเนาะส่วนวันนี้ก็นี่ฮะ ตามนี้เลย แจ๋วเลยฮะ รัว สิบเอ็ดจุดห้านะฮะ อากาศร้อนครับน้าอูก็ ไม่ไหว แดดมันร้อนนะอากาศมันร้อนแล้วมันอบอ้าวฝนเพิ่งตกหนักไปเมื่อวาน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ เพราะว่า นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาพายเรือเล่นมาลองเรือใหม่ เดี๋ยว คราวหน้าเนี่ยน้าอู๋จะพาไปเลาะไล่ตี ตาม ชายป่าชายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวติดตามรับชมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวน้าอู๋จะได้ ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับวันนี้ ที่อ่างรัชโลทร น้าอู๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับน้าอูฟิชชิ่ง